อะเอะอะกะปูเอะอะเอะอะกะปู ของดีไม่อยู่จะเก็บไว้ทำไมคะทุยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะยินดีต้อนรับสู่รายการ S'TewDilGamerTv นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมThe บ้านนะครับฝั่ง The บ้าน The บ้านตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมThe House นะครับThe House ที่เป็นขนมปังอะถุยนี่มันฟาร์มเฮาส์นะครับก็นี้นะครับเราจะมาเล่นเกม The House นะเรามาอ่านประวัติและแปลมั่วอย่างคร่าวๆนะครับก็นะข้าวที่เอาไว้กินนะครับถุยคนละข้าวกัน The Legend is the บ้านนี้กลายอะไรวะ บ้านนี้กลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับละเอียดแน่นอนนะมีโคกระสากถุย เป็นบ้านเล็กๆนะฮะที่ ปิดรกร้างเอาไว้นะครับก็ บ้านนี้นะครับเป็นมีครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่ง มีทาง ซึ่งมีครอบครัวเดียวนะครับและ ซึ่งมีครอบครัวเดียวเลยมี พ่อแม่แล้วก็ มีพ่อและแม่แล้วก็ลูกนะครับได้ เหมือนกับว่า ได้เสีย หลังจากเขาเสียชีวิตลงเนี่ย บ้านหลังนี้ก็ถูกปิดตายนะครับก็ บ้านแถวนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีใครจะมากล้าอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีใครกล้ามาแถวนี้นะครับก็ นะครับ เหมือนกับว่า some as บางวันนะครับก็ ไม่มีชาวบ้านนะได้ยินเสียงผู้หญิงนะครับได้ร้องออกมาในบ้านนี้นะครับ คุณกล้าเข้าไปในบ้านไหมโอ้โหระดับนี้แล้วไม่ต้องถามครับเข้าไปเลยครับแหม จะน่ากลัวยิ่งกว่า The Shock โปเนี่ย เราต้องเคาะประตูนะว่าเราจะบอกเขาว่าเราจะเข้าแล้วครับ Get inside get เนี่ยต้องเคาะแบบต้องเคาะแบบสามชาครับ มันเคาะผมรู้สึกว่าประตูนี้มันจะมีเสียงว่าเข้าไปดิเข้าไปดิเดี๋ยวลองฟังนะครับ นะครับก็ใครที่ไม่ได้ยินเหมือนผมก็นะ ผมน่าจะมั่วแบบก็เก็ตเข้าเลยดีกว่า นะครับจากบ้านนี้ก็น่าจะปิดตายนะครับโอ้โหมงไม้นี่ปิดกั้นเต็มไปหมดแล้วเราเอาไม้ออกก่อนครับ เขาบอกให้ถอนไม้ โอ้ย พร้อมรบครับนะ คุณเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Living Room นะครับ ก็เป็นห้องแรกนะครับ เป็นห้องที่อยู่อาศัยนะครับ เอ้ย ห้องรับแขกดิ เออ เอ้ยใช่ปะวะ ไม่รู้ช่างมัน September เดือนกันยาวันที่ 19 นะครับ ปี 1964 นะครับ I can feed ฉันได้เลี้ยง เอ้ย ฉันได้ดูแลบ้านนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ ฉันดูแลบ้าน ไอ้ฉันดูแลอะไรเป็นครั้งแรกเลยแหละครับ First day อะไรวะ I come to work here อะไรวะ และฉันก็ อะไรวะ ดูสู่โลกภายนอก อะไรวะ แบบแปลมั่วนะครับ I am เหมือนกับ ผมว่าน่าจะเป็นคนใช้ครับ คนใช้น่าจะระบายลมความอะไรไว้ครับ เอามากดอย่างอื่นมันดีกว่าครับ กดสวิตช์นี้จนเบื่อแล้วครับ กดสวิตช์นี้ไม่เห็นได้เลยเดี๋ยว เขาบอกให้กดกระดาษนี้ไปเรื่อยๆครับ กดจนเมื่อยมือแล้วเนี่ย โอ้โห รูปครอบครัว มีแม่ ลูก แล้วก็พ่อครับ กดจน จดหมายนี่ กดสปิกด้วยครับ กดดูรูปไปเรื่อยๆด้วยครับ เขาบอก นานนานมาแล้ว โอ้โห นาน โอ้โห เสียงร้องไห้มาแต่ไกลครับ มาแบบมัลติแคชนะครับ แล้วถ้าเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยอะเข้าปะวะ พัดลม ไม่น่าจะเข้ามั้งเสียงพัดลม อุ้ย เลือดไหลเป็นยองใยเลย โอ้ย เฟสเฟ่ ไม่กล้ากดเลยครับ ตอนนี้คนตูดลุกไปหมดแล้วครับ เราจะ มา สู้สู้ อะไรมีอะไรปะ กดสวิตช์ไปกดงั้นเรากดสวิตช์เลยดีกว่าครับ โอ้ย มาเป็น ไม่ให้สู้ไม่เสียง ไอ้เฟสเฟ่เอ้ย อะไรวะ ดันเชอร์เยีย อะไรวะ ดันเชอร์ เป็นวันเกิดของดันเชอร์เหรอ ถ้ากดรูปนี้นี่จะเป็นรูป ผีตาโบครับผมจำได้กดแล้วนะจะกดแล้วนะ1 2 3กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ไฟฟ้าไหลไฟดับเอ้ยข้อความใหม่ เดือนมกรา เอ้ยวันที่4ของเดือนมกราครับปี1965นะครับ sometime she talk alone ฉัน เขาคุยอยู่เอ้ยหล่อนผู้หญิงคนนั้นนะครับคุยอยู่คนเดียว แล้วก็ เธออยู่คนเดียวเธออยู่กับความมืด อะไรวะเธอคอรี่บอดี้ อะไรเธอจะทำลายร่างกายตัวเองเหรอ บอกวะ โห กดจน กดรูปเลยนะครับ1 2 3โอ้โห ตาโบมาจากไกล ชินอส หล่อนไม่ โอ้โห คุณป้านั่งทำอะไรอ่ะผมกลัวเหมือนกันนะคุณป้า ห้องเบสรูมครับในห้องน้ำครับเข้ามาในห้องน้ำ เปิดน้ำครับเปิดน้ำล้างหน้าสักหน่อยครับล้างหน้าสักหน่อย เปิดแม่งชักโครกให้พังเลยครับไม่ใช่ชักโครกบ้านเราครับเราไม่ต้องกลัวครับ อะไรวะ Holy Base Holy Bible เป็นหนังสือเล่มหนึ่งอะ Holy Bible ไม่มีอะไรละแอบนะครับไม่มีอะไรครับ นั่นมาเคาะประตูแล้ว นี่ครับ ไม่ยอมคืนหนี้เอาครับเขาเลยมาทวงตามครับถุย กดหลายรอบแล้วไม่มีอะไรเลย ก็ไม่รู้นะว่าทำไมตอนเด็กแม่งเล่นแม่งทุกวี่ทุกวันตอนโตไม่กล้าเล่นนะไม่รู้เป็นอะไรครับ ไม่มีอะไรนะ โอ้ยชายผู้ยืนอยู่นอกหน้าต่างก็ถ้าเห็นไม่เต็มเวอร์ชันก็ขออภัยนะเพราะในนี้เราผมไม่ได้เล่นในเว็บ The House นะครับเพราะผมเล่นในเว็บ เว็บหนึ่งนะครับก็ ไหลเป็นเลือดแล้ว ยังไงเป็นเลือดแล้ว เลือดแล้ว โอ้ยมีกระดาษอะไรวะเนี่ย อะไรวะ ฉันขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันไม่รู้ว่าฉันทำมันสำเร็จหรือเปล่า please อะไร forgive me ได้โปรด อะไรวะ ได้โปรดให้อภัยฉันเหรอ ว่าจะแปลคร่าวๆว่าอย่างนี้นะครับพอจากที่อ่านๆนะก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับก็ใครรู้นะก็ช่วย มาคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ไหนก็อ่านได้ที่ก็พยายามจะแปลนะครับ โอ้ย ขามาโอ้ย เอา เมื่อกี้เป็นผู้หญิงคราวนี้เป็นผู้ชายยังไงเนี่ย ตึงจิงตึงจิงตึงจิงตึงตึงจิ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 ง ครับเรากล้ากดห้องน้ำหรือเปล่าครับถ้าเรากล้าเรารวบรวมพลังแห่ง อยากได้แบบสามชาสามชาตึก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 อย่างเงี้ย ตอนนี้ผมไม่กล้ากดห้องน้ำนี่ครับเราจะกดกันนะครับ1 2 3ไม่มีอะไรครับมันหายไปแล้วครับโอ้โห เลือดเต็มไปหมดโอ้ยเหี้ย โอ้โห มาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียง ไอ้เฟสอะ บีทรูมแหละ ตาเนี้ยแหละมึง อีผีหัวอีผีเด็กดอกอี โอ้โหอีผีห้อยหัว เรากดอะไรกันดีครับ เล่นนาฬิกาทรายครับ อะไรประกาศนียบัตร ทำอะไรไม่ได้ครับกดได้แต่นาฬิกาทราย ข้าหลังได้จะเอาจดหมายมาให้นี่ไม่ต้องเป็นผีมานะครับ ส่งลงมาจากข้างล่างสู่เบื้องบนเลย ไม่ต้องมาแบบอย่างนี้นะมันทำให้โอ้โห อะไรวะ Quality of Relation อะไรวะ มันอ่านไม่ผมอ่านไม่ออกในฟอนต์เงี้ย ใน อะไรวะนิโคที่เป็นแบบเป็นฝรั่งนะครับตัวดำๆถุยนั่นมันนิโก นะครับไนโค เอแมสเอแมสลี่เอแมส เอแมสตรีนะครับ อะไรวะ was official เป็นเด็กดีเหรอ หรือว่าอะไรประกาศนียบัตร โอ้โหเพลงนี้ก็กล่อมอารมณ์ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยมาโอ้โห ติดรองเท้าเทลมาเนี่ย นะครับ ตอนนี้เราจะกดหมีไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ยิ่งเล่นแล้วยิ่งกลัว ยิ่งกลัวแล้วก็ยิ่งไม่กล้าแคสต่อ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ผมจะเล่นให้ดูครับ โอ้โห ขอทำใจแป๊บหนึ่งแหละ เมื่อกี้เห็นผีเด็กดอกวิ่งผ่านไปนี่แม่ง นะไม่กล้า แทบจะไม่กล้าแตะอีกต่อไปเลยนะครับ โอ้โห แล้วห้องต่อไปนี่ต้องไปห้องอะไรอีกตั้ง2ห้องเนี่ย แหม นะครับ เราจะกด หมีแล้วนะครับ เราจะกดหมีแล้วนะครับ ลองปิดเพลงดู นานมึงขำอีกแล้ว มึงขำแล้วกดอีกที มึงวิ่งมานี่กูหัวใจวายนี่มึงรับผิดชอบไหมเนี่ยฮะ แหม กดแล้วนะครับ กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ตอนนี้หู ฟังนี่กระจายหมดแล้วครับ แหม ไม่กล้าฟังแล้ว เฮ้ย ไงอะนะครับ นะ เราจะกดประกาศนียบัตร มันจะมีอะไรไหม ไม่มีครับ ปิดเพลง ลองปิดเพลงดูครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ โอ้ย มีจดหมายด้วยเว้ย คราวนี้มีจดหมายด้วย She really good having I need for here ไม่รู้ อ่านไม่ออก แปลไม่ได้ She loving playing ฉันรักการเล่น Hide and seek อะไรวะ อ่านแบบนี้มันจะมีอะไรตกลงมาปะวะ กูละกลัว นะครับ เราจะกดกันนะครับ เราจะนับ1 ถึง 3เรากดแล้วเราหันหน้าหนีครับ 1 2 3 She come every night เขาอยู่ใน เขาอยู่ อะไรวะ เขาอยู่ทุกเวลาในกลาง เขา พูดไม่ถูก เขาอยู่ในเวลากลางคืนทุกวันนะครับ อยู่ทุกคืนนะครับ เขาอยู่ทุกคืน นะครับ ตอนนี้เพลงก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เราก็กดเลยครับ เหี้ยเอ้ย อีผีเด็กดอก ไอ้ห่าเหว เราจะปิดนาฬิกาทรายนะครับ มาเล่นกันไหมมาเล่นกับฉันสิ นะครับ Play with me มาเล่นกันมาเล่นกับฉันนะครับใครจะไปเล่นกับมึงมึงบ้าเปล่า ฮะอีผีอีเด็ก ผีไม่อยากจะด่านะ เราจะกดตุ๊กตาหมีนะครับ 1 2 3ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยครับ อุ้ย ครอบครัว เอา ทำไมไอ้นี่มีผมปิดคนเดียวอ่ะแล้วใครว่าเนี่ยว่าไม่เห็นสวยเลย อย่ามาหากูนะกูขอโทษกูจะไม่ว่ามึงแล้วโอ้โหรูปนี้นี่สวยมากเลยโอ้โหแฟนเป็น fan art เป็นคนหนึ่งเลยนะเว้ย เอาละเราจะกดปล่อยแล้วครับ กด เอากดไปเรื่อยๆครับ กดไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยครับ เราจะกดกันอีกครั้งครับ เฮ้ยเหลือแต่นี้อันสุดท้ายแล้ว โอ้โห มาเป็นพ่อแม่ลูก กดไม่ได้ครับ ตอนนี้นี่หัวใจแทบทุรนทุรายครับลงไปดิ้นกับพื้น นะครับเราจะกดแล้วนะครับ1 2 3กดไม่ได้อีก โอ้โห อีผีเด็กดอกไอ้ห่า ขำเยอะๆโอ้ยเหี้ย โอ้ ยยังไม่ไปดี อะไรวะ The Walking Room เดี๋ยวขอดูสถานการณ์เปิดไฟอะเปิดไฟ อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับผมจำได้มันจะเป็นผีห้อยขาลงมาผมจำได้ดีนะครับไอ้ นี่ อะไร The Harbori Night Potion เป็นยากระตุ้นไวยาก้า มีอะไรเป็นเนี่ย อะไรมีอะไรก็ได้อีกเนี่ย ไม่รู้อ่านไม่ออกไม่อ่าน <laughs> ครับ กดไปอีกครั้งก็ เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขอเปิดเพลง กบความกลัวประมาณ 20% นะครับ ผมขอเปิดเพลงแก้ความกลัวก่อนนะครับ แก้ความกลัวโดยมิวสิก ดาผาละกันนะครับ นะครับและกบความกลัว ก็จะเป็นผีดัมสเต็ปนะครับ กดกระดาษแล้วไม่เห็นมีอะไรแล้ว โอ้โห กดจน เมื่อยมือแล้วนะโอ้ยเหี้ยเนี่ยครับผมบอกแล้วครับ มันเป็นผีหาเนี่ย ผมบอกแล้ว แล้วก็ปิดเปิดไฟไปเรื่อย อยู่อย่างงี้นี่เฝ้าเป็นยามเลย โอ้โห ห้อยหัวเงี้ยตายมาหลายศพแล้ว นะ ไม่เอาเลยครับเราไม่เปิดเพลงดีกว่ามันไม่ค่อยได้ลมเลยครับอีนี่ก็ยืนเป็นบอยแบนด์เลย ปิดไฟนอนซะเถิด ปิดไฟเปิดปิดไปเรื่อยๆกดไม่ได้แล้ว เฮ้ยอะไรตรงนั้นอะ อะไรวะ safe room กุญแจ safe room เปิดไฟครับ เปิดไฟเปิดไฟ แล้วมีอะไรหรือเปล่า เปิดไฟ ใส่ก่อน อย่าหลอกกูนะเว้ยจะห้อยหัวก็ห้อยหัวไปแต่อย่าหลอกกูกูขอร้อง ข้างล่างมีอะไรเปล่าไม่มีเหรอ นั่นมาเคาะประตูอีกแล้ว มาเคาะประตูอย่างเงี้ยตายมาหลายศพแล้วนะ มึงไปแล้วว่าจะไปหาพี่ อ่านว่าอะไรเนี่ยโอ้โหตอนนี้ความกลัวสุดขีดครับเริ่มพุ่งขึ้นหัวจี๊ดแล้วนะครับ สายไปสายมาแล้วถ้าปิดไฟนี่ นะ เราปิดไฟด้วยครับ จะมีอะไรหรือเปล่าปิดไฟปิดเปิดปิดไปเรื่อย แต่ตอนนี้เราได้กุญแจ safe room เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลัวแค่ไหนเราก็จะเล่นนะครับผม เพื่อคนดูที่รักครับผมจะกด ผมจะเล่นไปเรื่อยๆครับ โอ้โห กลัวจริงอันนี้กลัวจริงครับ เปิดปิดไฟเรื่อยๆหรือเปล่า เปิดปิดไฟเปิดปิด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  เปิดปิดเปิดปิดจนไฟจะพังแล้ว ขอลองเอาเชือกลงไปเถิด ให้เราทำอะไรต่อกดขวดเหรอ เปิดปิดก็เปิดปิดไฟแล้ว ต่อไป ประกาศนียบัตรก็กดไปแล้ว ให้ทำอะไรบอกมาเลย เปิดปิดกูก็เปิดปิดแล้วจะทำอะไรมึงบอกมา อยากให้กูทำอะไรมึงบอกมา มันไม่มีอะไรกดแล้วมันมีแค่ไอ้จดหมายงงๆ What the fuck Oh shit Holy shit Holy โอ้มึงมาเอาไปยังดูไม่เสร็จเลย น่านะครับห้อง safe room เป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว safe room นะครับ แล้วรหัสมันอะไรเนี่ย เมื่อกี้มันได้บอกรหัสไว้หรือเปล่า หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 1,960 กว่าเนี่ยแหละ60 กว่าบาท60หรือเปล่า61 62 63 64 65 66 67 68 69 70เอา ไม่ใช่อ่ะ 1999 95เปล่า โอ้ย เราจะมาหารหัสไปด้วยกันนะครับ ย้อนกลับไปห้องเมื่อกี้หรือเปล่า ห้องนี้เราก็ได้ มันต้องมีรหัสสักห้องดิ เราต้องจำปีไว้เยอะๆครับ1947นี่หรือเปล่าครับ น่าจะ1947ครับเราไปห้องนี้ดีกว่า1947 1947นะครับลองดูครับ1 9 4นานใช่ด้วยมาอะ ผมจำได้มันเป็นผีแน่นอนนะมันจะเป็นผีออกมาจากตู้เซฟครับผมจำได้ Where I have to die mom อะไรวะ อะไรอย่างไรอย่างไร ฉันอะไรวะ ฉัน ฆ่าแม่ตายเหรอ ฉันตายกับแม่ครับ I want to leave the mother watch ทำไมไอ้ฉันอยู่นี่ทำไม mother ทำไมแม่ฉันตาย กูก็ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้มันจะคานออกมาแล้วครับ มันคานออกมาแล้วครับ มันคานออกมาแล้วครับ มึงมาสักทีดิ กูรอมึงอยู่นะเว้ย ไม่มาสักทีครับ มันมาโผล่ขึ้นมาแน่นอนแล้วผมรู้ครับ ผมรู้มันจะโผล่ขึ้นมา มันจะโผล่มาเปล่า ไปเดี๋ยวปิดประตูให้ เอา นาน ปิดอาถรรพ์ด้วย เปิดแล้วครับ มีอะไรครับ มีผีออกมาแน่นอนแล้วผมว่า ไม่ไฟดับไม่กลับคืน ตื่นขึ้นมาก็คงไม่พบตะวัน ความฝันก็ลบเลือน มันมาเป็นตุ๊ก มันมา มันปิดหน้า เล่นซ่อนแอบ ตอนนี้นี่กลัวสุดขีดเลยครับ กลัวมันเลยมันจะเปิดตาที สั่นเป็น ตุ๊กแก่เลย เปิดเลยนะ มันจะ โอ้ย มาเป็นโอ้ย มาเป็นตุ๊กแก่ โอ้โห เฮ้ย ตุ๊กแกมันไม่น่ากลัวตอนนี้ มันมาเป็นไอ้ผี Scary Mazy Game เลยครับ ไลค์เขาเลยครับ ไลค์เว็บ The House ให้เขาหน่อยเอา กูกดถูกใจแล้ว นะครับ ก็ The House 2 is not true story อ๋อ จบแล้ว You for the key special room อะไรวะ อะไรเนี่ย โอ้โห The House อยากจะให้เอารูปไปอีก นะครับ ก็นะ เราก็เล่นจบกันไปแล้วนะครับ ก็สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ไม่ได้ความกลัว มากกว่านี้นะครับ ก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผม ช่วงนี้ อยู่ระแวงแล้วอยู่คนเดียวด้วยยิ่งระแวงใหญ่เข้าไปเลย เข้าไปใหญ่เลยครับ ก็มาเล่นให้ดูนี่ก็คือว่ากล้าสุดๆแล้วนะครับ ก็นะ อาจจะมีบางช่วงที่ไม่ค่อยถูกใจก็ขออภัยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี